รองนายกประวิตรก็บอกว่าเตรียมที่จะพิจารณาเรียกประชุมเร็วๆนี้นะครับเพื่อสรรหาสว194 คนมาจากหลายสาขาครับข้าราชการพลเรือนแล้วก็อาชีพต่างๆแต่จะไม่มีทหารที่รับราชการอยู่รวมทั้งไม่มีทหารที่กำลังจะเกษียณอายุราชการด้วยแต่จะเป็นการคัดจากคนทั่วไป พร้อมถามกลับไปว่าทหารเนี่ยที่ยังรับราชการจะเป็นสวได้อย่างไรส่วนที่จะดึงมาจาก200รายชื่อที่กกต.เสนอมาแต่ไม่ได้รับการคัดเลือกเป็นสว50 คนหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจกับประเด็นนี้นะครับ
ครับจริงๆมีข้อยกเว้นสำหรับ6ตำแหน่งฮะเป็นข้าราชการได้ที่จะเป็นสวนะคือยังเป็นข้าราชการได้ก็คือตำแหน่งปลัดกระทรวงแล้วก็ผบ.ทบ.แล้วก็ตำรวจ
ครับ
ผบ.ตร.
ครับนะฮะก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ซึ่งบิ๊กป้อมไม่ตอบนี่เป็นประเด็นร้อนที่สุดในเวลานี้เพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าในขณะที่คนไทยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยคนมีสิทธิ์เลือกตั้งหลายสิบล้านคนเนี่ยประมาณ 40-50 ถึงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
นะฮะบิ๊กป้อมคนเดียวเนี่ยและคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย
เท่ากับ20ล้านคน
เอาขึ้นมาเนี่ย400 คนเนี่ยส่งไปให้คสช.กรองอีกทีหนึ่ง
ฮะกอง200คนเนี่ยเทียบแล้วถ้าเกิดปาร์ตี้ลิสต์หารด้วย 80,000 เนี่ยก็คือ ใช่ไหมฮะ 80,000 ต่อสสหนึ่งที่นั่งในรัฐสภาเนี่ยเท่ากับ250คนก็คือ20ล้านคน
เพราะเราพูดถึงสิทธิ์ในการโหวตนายกนะ
น้ำหนักตัวของพลเอกประวิตรเนี่ยเท่ากับคน20ล้านคน
ครับ
ซึ่งเรากำลังพูดถึงประเด็นนี้เราไม่ได้บอกว่าคือถ้าสวไม่ได้เลือกนายกเนี่ยเราไม่ได้มานั่งเทียบอย่างนี้หรอก
ครับ
แต่สวจะได้เลือกนายกฐานะในการประชุมร่วมรัฐสภารอบแรกหลังการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าสสนะจะมาจากการคัดสรรด้วยกระบวนการนี้
กลับ
นะฮะ
ครับ